วิวของห้องนี้ก็อยู่ตรงนี้นี่เองทุกคน
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere.
おお。
'Cause I don't
มีสองชั้น
どうもどうも。
มาพบกับเราสองคนเลยในช่อง
kinyuud。
ชื่อได้นะคะ
はいはい。
เดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมาดูห้องที่วิวโตเกียวสกายทรีแบบสวยที่สุดเลย บอกได้เลยว่าปกติแล้วเนี่ยถ้ามาเที่ยวโตเกียวหาโรงแรมถ้าแบบเป็นวิว location สวยๆ
うん。
เห็นโตเกียวสกายทรีเนี่ยปกติจะต้องแบบเป็นโรงแรมแบบระดับ 5 star
うん。
อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมแล้วทุกคนก็จะต้องคิดว่าแพงมากแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ねえねえ。
แพงมากแน่ๆแต่ครั้งนี้นะคะเราจะเซอร์ไพรส์ทุกคนในการที่ราคาไม่แพงแต่วิวดีมากมากนั่นเองนะคะ
うん。มากมากมาก
มากจนทุกคนจะต้องตกใจแน่นอน
そうだよね。
โอเค ถ้างั้นก่อนอื่นจริงๆ ตอนนี้เราอยู่ในห้องแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะถ่ายจากข้างนอกคือถ่ายมาให้ดูแบบละเอียดทั้งหมดเลย เพื่อให้ทุกคนจะได้เห็นว่าทุกซอกทุกมุมของห้องนี้เนี่ยเป็นแบบไหนแล้ววิวจะสวยมากๆของพวกเราเนี่ยจะสวยขนาดไหน
いいよ。
โอเค ส่วนเรื่องราคากับชื่อที่พักเนี่ยเดี๋ยวกิ๊กจะไปบอกท้ายคลิปนั่นเองนะคะ
いいよ。
โอเค ไปเริ่มจากนอกห้องก่อนเลย
いいよ。
มาทุกคนมาเข้าสู่ห้องของเรานั่นเองนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ kinyuud เที่ยวอยู่ได้ <laughs> โอเค พอเปิดประตูเข้ามานะคะ สิ่งแรกก็ซ้ายมือของทุกคนจริงๆ ตรงนี้จะเป็นถังขยะ
うん。
นี่ ถังขยะอย่าเข้าใจผิดว่าที่เก็บรองเท้าใส่รองเท้าเข้าไป ทิ้งไม่ได้
<laughs>
อันนี้เป็นที่เก็บขยะทั้งหมด 3 ชั้นเลยนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้ขวามือนั่นจะเป็น ที่เก็บรองเท้า ถือว่าเก็บได้เยอะเลยนะ
ね。
กว้างมากแล้วสังเกตได้ว่าห้องแบบสีขาวหมดเลยทุกคน
うん。すごいな。
ข้างบนนี้ก็สามารถวางกระเป๋าได้เช่นเดียวกัน แต่แล้วสไตล์ญี่ปุ่นก็คือถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเกงกังถอดรองเท้าตรงนี้แล้วก็เข้ามาในห้องนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ พอเข้ามาในห้องนะคะ สิ่งแรกของทุกคน ห้องนี้เนี่ยมีห้องครัวด้วย ดีไหมเราก็สามารถทำอาหารได้ แต่ที่สำคัญทุกคน อย่างที่กิ๊กบอกว่าห้องนี้วิวดีมาก เขาก็จะมีแก้วแชมเปญ แล้วก็มีแก้วไวน์เตรียมไว้ให้เราด้วย
ね。
ไม่ต้องเตรียม ทีแรกกิ๊กคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรเงี้ยทำไปทำมาเออดีแล้วมาในห้องก่อนไม่ต้องซื้อ
Okay.
หลังจากนั้นก็จะมีพวกกาแฟมีชาไว้ให้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนด้วย ตรงนี้ก็สามารถล้างจานได้ น้ำแรงน่าดูเลยนะส่วนในนี้ก็จะเป็นพวก นี่โอ้ครบเลยมิจิ มีพวกจานแก้ว
おう。
มีดอุปกรณ์ทำความสะอาด
しかも、かわいいね。
แล้วน่ารักมากดูดิ อย่างแก้วอะไรอย่างเงี้ย
うん。
น่ารักปะ
うん、かわいいかわいい。
สีแดงอะไรเงี้ย
うん。
คือเขาเซ็ตไว้ดีมากทุกคนอุปกรณ์อ่ะ ถัดมาก็จะมีพวกตู้เย็นด้วย ตู้เย็นแล้วก็มีไมโครเวฟแล้วดูตู้เย็นเนี่ยน่ารักป่ะ
ね、トイレも可愛いよね、これ。
จริงตู้เย็นน่ารักมาก
น่ารักมาก
มาค่ะทุกคนอันนี้เป็นฝั่งตรงข้ามกับห้องครัวนะคะ ตรงนี้เปิดแบบนี้ ก็จะเจอกับห้องอาบน้ำ สวยเนาะ
うん。
แล้วขนาดก็โอเคนะทุกคนคือแบบมาตรฐานญี่ปุ่นเลยแบบไม่ได้แบบแคบอะไรเงี้ยอาบน้ำถือว่าโอเคเลยโอเคห้องต่อไปห้องน้ำนั่นเองโอเคพอออกมาจากห้องอาบน้ำนะคะข้างๆก็จะเป็นห้องน้ำ
いいよね。広いね。
ว้า
น่ารักจัง
ว น่ารักไหม
うん。
น่ารักมากนี่ อ่ะ รีวิวสุดๆไปเลยนั่งให้ดูเลย โอเคนะเป็นสีชมพูแล้วหอมมาก
ね、いいのよね。
เนี่ยเขาวางอันนี้ไว้ไง
うん。
หอมมากเลยในห้องน้ำเนี่ย โอเคมากทุกคนสวยมาก ยังไม่พอไปต่อ นี่มาเข้าสู่ตรงนี้นะคะก็พอเปิดประตูขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีผ้าขนหนูมีเครื่องซักผ้านะคะแล้วก็จะมีพวกนี้เลย
いいよ。
amenity น่ารักไหม
うん。
แปรงสีฟงสีฟันอะไรมีให้พร้อม
ね、全部あるね。
ครบครันมีทุกอย่างมีแม้กระทั่ง
ね。
น้ำยาซักผ้า
おお、すげえ。
พอฝั่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นกระจกแล้วก็สามารถล้างมืออะไรอย่างนี้ได้
うん。うん。うん。
นั่นเองตรงนี้ก็สามารถที่จะปิดได้ด้วยนะ
うん。
นี่ปิดแบบนี้ก็ได้ โอเคทุกคนหลังจากที่ห้องอาบน้ำห้องน้ำอะไรไปเรียบร้อยห้องครัวเรียบร้อยนะคะมาตรงนี้ห้องนี้นะ ยังมีเหมือนกับโซฟาแบบเหมือนเป็น ห้องรับแขก สวยไหม
สวยเนาะ
สวยมากมีโซฟาจะนั่งตรงโซฟาแบบนี้ก็ได้แล้วโซฟาใหญ่มากทุกคน แล้วก็ อันนี้ speaker
うん。
ใหญ่มากทุกคนอันนี้เป็นลำโพงนะแล้วก็ทีวีก็ใหญ่เช่นเดียวกันถือว่าโอเคเลยนะตรงเนี้ย เราก็จะซื้ออะไรมานั่งกินก็ได้แต่ไหนเล่าวิวที่บอกว่าสวยนักสวยหนา
ね。
อ่ะ วิวของห้องนี้ก็อยู่ตรงนี้นี่เองทุกคน
Alone inside a crowd. 'Cause I can't see you anywhere.
วิวของห้องนี้นั่นคือวิวของโตเกียวสกายทรีนั่นเองนะคะ ก็
สวยเนาะ
เห็นได้ชัดมากๆ อันนี้จากห้องเราเลยนะ อันนี้เป็น living ของห้องเรานั่นเองนะ
Girl, 'cause you know I'll stay around. So let me
ชัดมาก เนี่ยอย่างที่กิ๊บบอกแล้วว่าถ้าพักห้องนี้ไม่ต้องไปกินข้าวข้างนอกนะ ซื้อข้างนอกมากินที่นี่ทำเป็นเหมือนปาร์ตี้ได้เลย เพราะว่าอุปกรณ์เขาก็มีครบครัน แต่ทุกคนอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วไหนแล้วนอนกันตรงไหนนอนโซฟาหรือเปล่า ไม่ใช่ห้องนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ว้าว
ไม่ใช่มานี่เลย
いや。おお。
มีสองชั้น ทุกคนอันนี้คือบรรยากาศของชั้น2นั่นเองนะคะ สังเกตได้ว่าจะมีทั้งหมด2ฟูกนะใหญ่ๆ แล้วน่ารักมาก นะพี่จีเนาะ
すっごい可愛いね。
น่ารักมากทุกคนคือแบบดีมากๆเลยอ่ะ ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กแล้วก็มีสวิตช์ไฟด้วยนะ สามารถชาร์จแบตเตอรี่แบตโทรศัพท์อะไรเงี้ยได้เลยนะคะ แล้วก็แต่ถ้าความสูงก็กิ๊กยืนไม่ได้นะ ถ้ายืนหัวก็ติด
<laughs>
แค่นี้ เพราะฉะนั้นแบบว่าเวลานอนอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้านั่งอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย เพียงแต่แบบเวลาจะขึ้นจะลงอะไรเงี้ยก็ต้องระวังหัวนิดนึงเพราะว่า เป็น2ชั้นนั่นเองนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็เตียงแบบเท่าที่นั่งดูอ่ะนิ่มมาก คือแบบ สบายมากมิจิ
本当。お、
สบายมาก
いいね。
แล้วจากตรงนี้ที่มองไปคือแบบ ดูโล่งกว้างมากเลยอ่ะเดี๋ยวกิ๊กจะถ่ายตรงนี้ให้ดู นี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นบรรยากาศของชั้นบนนะคะ สมมติว่าถ้านอนแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เหมือนที่มิจินอนเลยนะ แล้วเวลามองไปก็จะเป็น feel แบบนี้ทุกคน ถือว่ากว้างโล่งมากเลยนะ มี 2เตียง
そうやね。
อันนี้อีกเตียงหนึ่ง สบายๆไม่แคบเลยนะมิจิเนาะ
うん。
นี่
そうだな。
แล้วก็เลื่อนไป เป็นแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบันไดที่เราขึ้นมา เห็นไหม นี่เป็นบันไดที่เรา แต่บันไดเนี้ยสามารถถอดได้ เอามาตรงนี้ก็ได้ จะเปลี่ยนยังไงก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นวิวของ ห้องนั่งเล่น แต่ถ้าจากข้างบนอ่ะ มันจะมองไม่เห็นโตเกียวสกายทรีแบบเต็มๆเลยทุกคน มันจะเห็นประมาณเนี้ย โอเคทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับห้องนี้นะคะ ที่พักนี้มีชื่อว่าอะไรพี่
ラ・クラセ・スミダ。
ลาคาเซซูมิดะนั่นเองนะคะคือเราสองคนเนี่ยจองผ่าน
うん。
Agoda ทุกคน
ね。
ใช่จองผ่าน Agoda เลย แล้วก็พูดง่ายๆก็คือจริงๆที่เนี่ยไม่ใช่โรงแรม แต่ว่าเป็น
うん。
Airbnb นั่นเองนะคะ แต่ว่าสามารถจองผ่าน Agoda ได้
ね。
ง่ายมากเลยนะทุกคน แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นในหน้าปกว่าราคาไม่แพงเลยนะ
そう。
ที่นี่เราจองมาในราคาเท่าไหร่พี่
9700円。
9,700 เยน 9,700 เยนนะทุกคนดูดิ มี2ชั้นกว้างมากแล้วดูวิวนี้
ねえ。
วิวนี้
すご
9,700 เยน ตีเป็นเงินไทยยังไม่ถึง 3,000 เลยนะ ประมาณ 2,800 บาท ถูกมากนะไม่เจ๊เนาะ
い。ね。
ถูกมากจริงๆทุกคนก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แล้วก็อยู่ในเอเรียที่สะดวกสบาย ไม่ต้องถามว่าอยู่ใกล้อะไรหรือเปล่าก็เนี่ยค่ะ ใกล้ใกล้โตเกียวสกายทรี
スカイツリー。でもね、浅草までね、歩いて10分ぐらいなのよ。
ใช่ แล้วสามารถเดินไปอาซากุสะได้ประมาณ
すぐ。
10 นาทีเท่านั้นเองเดินง่ายๆเลยนะ
うん。Okay.
ข้ามแม่น้ำไปก็ถือว่าถึงเรียบร้อยแล้ว
そうそう。
ถ้าอย่างทุกคนสามารถมาเที่ยวญี่ปุ่นได้นะ แล้วแบบว่าอยากที่จะได้ห้องพักดีๆ location ดีๆ ยิ่งวิวสวยๆด้วย
で、マイペン。
และกว้างด้วย และไม่แพง ใช่ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะคะทุกคน และอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะตัดภาพให้ดูตอนกลางคืนดีกว่า
ね。
ตอนกลางคืนเป็นประมาณนี้
クリスマスツリーやね。
โอ้ทุกคนนี่เหมือนต้นคริสต์มาสเลยเนาะตอนกลางคืนนะ
うん。
อันนี้คือเราปิดไฟในห้องเราทั้งหมดเลยนะ เราก็จะเห็นกับโตเกียวสกายทรีแบบนี้นะคะ
おお、
เป็นแบบนี้
やばいよね。
นี่คือตอนกลางคืนก็จะแบบโตเกียวสกายทรีเนี่ยเขาก็จะมีการเปิดไฟแล้วก็สามารถที่จะดูได้จากห้องเราเลย
うん。
คือแบบไม่ต้องไปยืนหนาวแอบดูที่ไหนอะไรเงี้ย ห้องนี้เนี่ยวิวสวยมากๆแล้วก็
วิวดีมาก
ซื้ออะไรมากินเนี่ยนะคะ อย่างกิ๊กกับมิจิเราก็ซื้ออะไรมากินที่ห้องแล้วก็ได้วิวดีแบบนี้กิ๊กบอกได้เลยว่าถ้าเป็น restaurant แล้ววิวขนาดนี้เนี่ยแพงมากแน่นอน
เป็นมากแน่นอน
แพงแน่นอนนะคะทุกคน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองก็หวังว่าทุกคนจะมีประโยชน์ในการกิ๊กกับมิจิก็เราก็อยู่ญี่ปุ่น ก็พยายามที่จะแบบหา location ดีๆวิวสวยๆอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้ดูอีก
ね
ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ kinyuud ที่อยู่ได้ ถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊า ยบายสวยเนาะ
bye bye สวยมาก
อืมสวยจริง
<laughs> กิ๊กเหรอ
うん。うん。
เออป้า